เสื้อยืดตัวนี้นะคะ มีปัญหาก็คือคอแคบเกินไป ลูกค้าต้องการให้ขยายคอให้กว้างขึ้นนะคะ ล็อกคอเดิมเขาออกมานะคะ จากนั้นให้เราวาดความโค้งคอใหม่ตัดแต่ง ตัวนี้เราจะเอาลงเยอะไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ซกคอเดิม หรือเส้นคอเดิมที่เราเลาะออกนั่นแหละใส่งานเข้าไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราคว้านลงเยอะ ซกคอมันจะกว้างไม่พอกับคอรอบคอใหม่ที่เราคว้านลงนะคะ เพราะว่า ไม่มีผ้าต่อซกคอให้มันกว้างขึ้นนะคะ เราจะใช้ซกคอเดิม ด้านหลังก็ตัดแต่งให้มันรับกันแบบนี้นะคะ จากนั้น ดูรูปทรงคอว่ามันกลมพอหรือยังนะคะ เอาคอมาดึงยืด ดึงให้สุดๆเลยนะคะ ให้มันมีความยืดขึ้น อันนี้มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อซกคอมันมีความยืดหยุ่นนะคะ แต่ถ้าเป็นผ้าซกคออีกแบบหนึ่งที่เป็นผ้าธรรมดา อันนั้นมันจะยืดออกไม่ได้นะคะ เราอาจจะต้องหาผ้า ต่อเข้าไป แต่อันนี้คือลูกค้าไม่ต้องการให้ต่อผ้าสีอื่นเข้าไปนะคะ ก็เลย ทำได้ด้วยการ ดึงยืดซกคอให้มันกว้างขึ้นได้แบบนี้นะคะ ย้ำว่าไม่ใช่งานทุกตัวจะทำได้แบบนี้นะคะ ต้องดูที่ตัวผ้าซกคอว่า มันมีความยืดหยุ่นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เข้าคอ balance คอให้พอดีกันโดยรอบนะคะ วิ่งคอแค่ประมาณ1ตีนผีโดยรอบ แล้วก็ ต้องนิ่งๆนะคะ อย่าแบบ มือ เบี้ยวไปมา มันจะทำให้คอเสื้อเบี้ยวได้นะคะ เช็คคอว่ามันกลมพอหรือยังนะคะ จากนั้นเราก็ไปโค้งริมเก็บความเรียบร้อย ราคางานนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 60 บาท 80 บาท 100 บาท 120 150 อะไรก็ว่าไป อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่เขตที่อยู่ว่าแถวที่เราอยู่เขาคิดงานกันราคาประมาณไหนนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่ฝีมือช่างนะคะ จากนั้นเราจะมาติดเทปคอหลัง การแก้คอเสื้อเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้ของงานอยู่พอสมควรนะคะ งานบางงานอาจจะทำได้ไม่เหมือนเดิม งานบางงานอาจจะใกล้เคียง ของเดิม มันต้องดูที่ งานที่ว่าตัวนั้นๆนะคะ บางงานมันจะมีการกุ้นตรงไหล่ที่มันเป็น2เส้นลูกโซ่ อันนั้นเข็มเดี่ยวเราไม่แนะนำให้ทำนะคะ มันบางทีทำออกมาไม่เหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรูเข็มนะคะ ทำได้แค่การเก็บด้านหลังนี่แหละ ให้มันเรียบร้อยแค่นั้นนะคะ ตรงตะเข็บไหล่ถ้ามีตรงกุ้นก็คุยกับลูกค้าให้เข้าใจนะคะ ไม่จำเป็นต้องพยายามเย็บกลับนะคะ ยิ่งเย็บยิ่งแย่นะคะ ย้ำจุดนี้ ออกมาเรียบร้อยเราก็จะได้รอบคอใหม่ เข็มที่ใช้เป็นเข็มเบอร์เล็กนะคะ เบอร์9เบอร์11เบอร์13อยู่หลักนี้